จากระยะเวลากว่า หก เดือนที่คนไทยทั้งประเทศได้ร่วมกันค้นหา The Star คนใหม่ของเมืองไทย และตอนนี้ก็เดินทางมาถึงการแข่งขันครั้งสุดท้ายแล้วครับ ซึ่ง สอง คนสุดท้ายจากผู้สมัครกว่า สองหมื่น คน ก็คือกันและฤทธิ์ซึ่งหนึ่งใน สอง คนนี้ใครจะได้เป็น The Star คนที่ หก ของเมืองไทย คุณคือผู้ตัดสินผ่านทางการโหวตทาง เอส เอ็ม เอส พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันที่ท่านอยากให้เป็น The Star และส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดเก้าเก้า หรือกดดอกจัน สี่เก้าเก้าแปด ตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันที่ท่านอยากให้เป็น The Star แล้วกดโทรออก คุณเท่านั้นที่จะตัดสินว่าใครจะได้เป็น The Star คนใหม่ของเมืองไทยครับ และสำหรับการแข่งขันครั้งสุดท้ายกับโจทย์มินิคอนเสิร์ตความยาว สามสิบ นาทีของเขาทั้งสองคน จะสร้างสรรค์การแสดงครั้งนี้ออกมาอย่างไร แต่ต้องบอกว่านี่เป็นเพียงภาพบางส่วนเท่านั้นนะครับ เพราะที่เด็ดไม้ตายของเขาต้องเก็บไว้ชมในการแข่งขันจริงเท่านั้น
เขียนด้วย คนลง อืม
ซูเปอร์แมนบินยังไม่เหนื่อยเท่านี้อะ เออ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เชิญนั่งมาจับฉลากกันก่อนเลยครับ ว่าสำหรับรอบชิงชนะเลิศใครจะได้เริ่มก่อนใครจะได้เริ่มหลัง
กันเริ่มก่อนเลย
อ๋อเหรอเอาอย่างนั้นเลย อ่าแล้วเดี๋ยวเปิดให้กล้องดูนะครับ
เย้
กันได้คนแรกนะครับลินได้คนที่สองนะครับมาถึงรอบชิงนะครับสำหรับคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตสามสิบนาทีนะครับ
ครับ
ถ้า พอมินิคอนเสิร์ตสามสิบนาทีนี่ก็คือ ก็ด้วยความที่การพูดไม่เยอะ
ครับ
ไม่เยอะมากก็น่าจะได้ประมาณสักหกเพลง
อือฮึ
นะครับ ทีนี้มาลองดูว่ามีไอเดียอะไรไหมครับอยากจะ เสนออะไรยังไงมั่ง
เอ่อ ก็อยากแบบว่า ให้มันดูแบบเรามีความสามารถหลากหลายอะครับ
อืมดีครับ
อยากมีแบบว่ามีเพลงเร็วด้วยอะไรเงี้ยครับ
ครับเพลงเร็วด้วยใช่ไหมฮะ
แล้วก็อยากร้องเพลงฝรั่งด้วยครับ
อยากร้องเพลงฝรั่งนี่ให้เขาเสนอมาเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเราจัดให้เพลงฝรั่งนะครับมีอะไรอีกขอมาให้หมดแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าอันไหนได้อันไหนไม่ได้
ก็ เต้นเต้นนะครับ
เต้นนะครับเต้นกันเต้นได้ด้วยเหรอ
แต่ว่าไม่ เต้นแบบว่าไม่ใช่เพลงเร็วมากๆครับเป็นแบบว่าเหมือนแบบ
อืม
ล็อกๆอะไรเงี้ย
ตอนตอนรอบแดนซ์กันเพลงอะไรนะ
ช้าช้าไม่กลัวครับ
ไม่รอดอันนั้นเร็วไป
ไม่รอดครับ
อ๋อมันเป็นแบบ
เหมือนจังหวะแบบ
หนึบๆหน่อย
ตึกๆอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อแล้วมีความสามารถด้านเต้นขนาดไหนเคยเรียนเต้นอะไรมา
เคยฝึกเฉยๆครับเคยแบบเล่นกับเพื่อนนะครับให้เพื่อนสอนอะไรเงี้ยครับ
เป็นเต้นแบบไหนครับ
ก็เป็นแบบว่าเป็นแบบเวฟอะไรเงี้ยครับ
อืมเพลงพวกนั้นพอได้ใช่ไหมครับโอเคอ่าน่าสนใจ
ประมาณนี้ พอได้ครับ กันกันเคย แต่ว่าเล่นกับเพื่อนนะครับเต้นกับเพื่อนให้เพื่อนสอนแบบว่า เป็นคล้ายๆแบบ popping อะไรอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆครับ
อืม
คืออยากจะเต้นจังหวะที่มันแบบหนืดๆนิดนึงอะครับมี beat แบบว่าเต้นแบบตึกๆตึกๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีอะไรอีกไหมครับ
เล่นจริงๆแล้วชอบเล่นกีตาร์ครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะซ้ำกับพี่โตโน่หรือเปล่า
อ๋อเล่นกีตาร์ครับ
ครับ
เท่าที่พี่ดูเนี่ยเออเพลงเต้นโอเคน่าน่าสนใจนะครับถ้าเต้นแบบว่ามันมันเป็นความสามารถที่แบบว่าพี่ยังไม่เคยเห็นกันมาก่อน
ครับ
อ๋อทีนี้โจทย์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 ของเราเนี่ยมันจะมีบังคับว่าเราจะต้องร้องเพลงใหม่ เพลงใหม่ในอัลบั้มที่เราจะกำลังจะออกหนึ่งเพลงด้วย
อ๋อ ต้องร้องด้วยใช่ไหมครับ
ด้วยใช่ครับอืมแล้วได้ฟังได้ร้องเพลงฉะได้ร้องเพลงตัวเองยัง
ได้ร้องแล้วครับ
เป็นยังไงครับเป็นแนวไหนยังไง
ก็เป็นแนวช้าๆซึ้งๆอะครับแบบว่าเน้นกว้างมาก
ซึ้งๆเลยอ่ะ เหรอเหรอเหรอพี่แหม่มได้ฟังยังเป็นไงครับเป็นเนี่ยเป็นแบบ
ก็มี อาร์ แอนด์ บี หน่อยๆใช่ไหม
ครับ
โชว์ร้องหรือเปล่าครับ
นิดๆมีโชว์โชว์ร้องค่ะช่วย
ช้ามากหรือว่ามีจังหวะหรืออะไรยังไงครับ
ค่อนข้างช้าค่ะ
ช้าเลยใช่ไหมครับ
ช้า
แล้วมีชื่อคอนเสิร์ตมีอะไรไหมมีคิดคิดอะไรไหมไหม
คือก็แบบอยากอยากจะเป็นแนวแบบวาไรตี้อะไรเงี้ยครับ
วาไรตี้นะครับโอเค
ครับ เป็นแนวแบบ วาไรตี้อะครับคือแบบว่า อยากให้เห็นความหลากหลายที่ที่ที่บางคนยังไม่เห็นกันอีกมุมหนึ่งอะที่ อยากจะให้ให้เห็นแบบว่ากันแบบ มีความสามารถใน หลายๆด้านนะครับก็เล่นดนตรีอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ก็อยากจะโชว์เต้นนิดๆหน่อย
เท่าที่พี่ฟังฟังดูก็น่าสนใจดีนะ
ๆครับ
คือพี่รู้สึกว่าเอ่อถ้าหากว่ามีความสามารถหลายๆอย่างถ้าเอาง่ายคือพี่ก็ยังไม่รู้เลยว่าเออการมีความสามารถพวกนี้ด้วยไม่ว่าจะเล่นกีตาร์หรือว่าร้องหรือเต้นหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันน่าสนใจดีดังนั้นเดี๋ยวพี่ขอคิดกันนะ
ครับ
คือพี่เนี่ยสนใจว่าพี่อยากถ้าหากว่าเต้นได้แล้วก็เป็นเต้นแบบ จังหวะกลางๆใช่ไหมครับมีแบบ
ครับ
beat beat มันจะ beat beat แน่นๆแต่ว่าเพลงช้าๆกลางๆหน่อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับซึ่งมันก็น่าสนใจแล้วอยากถ้าเปิดด้วยอันนี้ไปเลยล่ะ
ครับ
คือคือคือเหมือนกับพี่มีความรู้สึกว่าตอนนี้อย่างอาทิตย์เสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยพี่รู้สึกว่าเปิดด้วยเพลงที่เป็นแบบ medium rock หรืออะไรเนี่ยกันคงไม่ค่อยถนัดที่จะแบบสื่อสารกับคนดู
ครับ
มากๆใช่ไหมครับกันกันเนี่ยเป็นลักษณะแบบว่าถ้าจดจ่อกับร้องหรือจดจ่อกับสิ่งที่ต้องทำอะไรเงี้ยจะดี ก็เลยคิดว่าแบบเปิดด้วยแบบว่าเปิดเต้นเปิดด้วยเพลงเต้นแต่ไม่ต้องเร็วเป็นเพลงแบบมีจังหวะ
ครับ
เนื้อหาดีๆแล้วเปิดเป็นโชว์แต่ก็มีแดนเซอร์มาช่วยด้วย
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยก็น่าสนใจเลยกำลังคิดถึงเพลงนี้ เพลงมากมายมากมายของของบี้
มากมาย
เพราะมันจะมีจังหวะที่มันเป็นท่อนที่เป็นท่อนแรปที่ร้องร้องฉันรักเธอหลายๆภาษา
อ่าหลายๆภาษา
ตรงนั้นถ้าเกิดเราไม่ต้องแรปแล้วเราเป็นโชว์เต้นล่ะ เป็นเต้นแบบพวกแบบว่าเขาเรียกอยากไป
ป๊อป popping อะไรอย่างงี้
popping อะไรอย่างเงี้ย
ประมาณม สี่ครับที่เล่นที่ ตอนพักกลางวันนี้ครับตอนนั้นเนี่ยแบบแก๊ง บีบอยครับ
อื
<laughs> ที่โรงเรียนก็มีเล่นเต้นเต้นกันครับ
คือไม่อยากให้เต้นทั้งเพลงเพราะเต้นทั้งเพลงพี่ว่ายากเกิน
ครับ ใช่ครับ
น่าจะแบบว่าจังหวะร้องไปแล้วพอถึงจังหวะโซโล่แทนที่น่ะแทนที่เราจะต้องมาแรปเนี่ยเราไม่ต้องแรปให้คอรัสแรปไปแล้วเราโชว์เต้นสักท่อนเดียวอย่างนี้ดีไหม
โซโล่ ครับ
แล้วเพลงมากมายก็เพราะมากเนื้อหาดีด้วย
ดีครับ ครับ
เหมาะสำหรับเปิดคอนเสิร์ตดีบอกว่า
ร้องได้แล้วใช่ไหมลูก
ได้
ร้องได้ไหม
เคยฟังครับแต่ว่า
เออ
น่าจะฝึกได้ครับ
แต่พี่ว่าน่าจะดีเพราะว่ามันก็เป็นเพลงฮิตด้วยนะครับเนื้อหาดีความหมายดีมากเปิดคอนเสิร์ตแล้วแบบคนกรี๊ดแน่
ครับ ครับ
แล้วก็มีเป็นจังหวะกลางๆที่แบบพอถึงท่อนนั้น
อืม
โชว์เต้น
ครับ
เต้นเอาให้แบบ เห็นแล้วแบบเฮ้ยทำได้ด้วยเหรอวะอย่างนี้เลยนะ
ครับ
ต้องทำให้รู้สึกอย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวลองลองฝึกดูแค่ท่อนเดียวแต่ท่อนอื่นเนี่ยอาจจะมีท่านิดๆหน่อยๆเป็นท่าแบบว่าเหมือนอย่างดูอย่างพี่บี้ที่เขามาเมื่อวันอาทิตย์เนี่ย
ครับ ได้ครับ ครับ
เขาจะมีท่านิดๆหน่อยๆมันจะไม่ใช่ทั้งเพลงอย่างในเพลงเพลงช้าของเขาเนี่ยเขาจะมีนิดหนึ่งอาจจะของเราอาจจะมีอย่างนั้นนิดหนึ่งแต่พอถึงจังหวะท่อนแรปนั่นแหละคือโชว์เต้น
ใช่ ครับ ครับ ชอบเต้น
ยาวเลยอะไรเงี้ยนะครับอืมก็ดีครับน่าสนใจ
ครับ ก็อยาก ที่มันมีแบบว่าที่เป็นแขนมันพลิ้วๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็ อาจจะจบแบบว่า เอาขาชี้ฟ้า <laughs> แล้วก็ตีลังกาอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็จะโชว์กีตาร์ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าโชว์กีตาร์คิดว่าเพลงอะไรที่เล่นกีตาร์แล้ว ออกมาดูดีสุด
คิดว่าเพลงอยากร้องเพลงรักแท้ดูแลไม่ได้ครับ
รักแท้ดูแลไม่ได้ของโปเตโต้แล้วถนัดได้เลยทั้งเพลง
ของโปเตโต้ครับ คือตอน ตอนแรกเขาเรียก intro ใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับ intro ตอนแรกก็เล่นเล่นได้ครับ
และนี้ก็ยังต้องการวงอยู่ไหมครับ
ก็อยากมีวง
ยังต้องการวงอยู่
ครับ เล่นกีตาร์ครับ มีเล่นกีตาร์ด้วย กีตาร์เล่น อืมประมาณมมสามครับ รักจำเอาฮะเพื่อนเพื่อนเพื่อนที่ที่อยู่วงเดียวกันก็แบบ เล่นสอนเล่นเงี้ยครับ
นั่งนั่งเล่นแบบจริงจังไปเลยได้ไหม
นั่งเล่น
เออคือแบบว่าสามารถโซโล่ได้ไหม
ถ้าถ้าฝึกก็ได้ครับแต่ว่าไม่ค่อยไม่ค่อยถนัด
คือคืออย่างนั้นมีโซโล่นิดนึงอ่ะให้มันรู้สึกแบบเป็นแบบจริงจังเพราะไม่งั้นถ้าเกิดมาแค่
เท่าไหร่ ได้
intro กับท่อนแรกท่อนเดียวแล้วเป็นวงเข้าเนี่ยมันจะเหมือนโตโน่เป๊ะเลยซึ่งซึ่งถ้าอย่างนั้นพี่ก็ไม่เห็นด้วยแต่ถ้าแบบว่าเราสามารถที่จะแบบ
ครับ ครับ
เล่นประกอบไปทั้งเพลงรวมทั้งมีโซโล่ก็โชว์ได้ด้วยคือพี่ไม่ไม่นิดว่าต้องทั้งเพลงหรอกแต่ขอว่า intro เนี่ยขอจับที่นิ้วเรา
ครับ
ได้ไหมว่าแบบว่า เขาถูกต้อง
ครับ
พอถึงจังหวะโซโล่ขอจับที่นิ้วแล้วก็พอจบเพลงเนี่ยเม็ดสุดท้ายที่แบบกลิ้งที่ที่นิ้วเราอะไรเงี้ย
อืม ครับ
มันจะดูดีมาก ไหวไหมอย่างนี้ไหวอ่ะงั้นโอเค
ได้ น่าจะไหวครับ เพลงถนัดครับถนัดตอนขึ้นครับ Intro ครับก็คือทั้งเพลงปกติก็จะเล่นแบบว่าพอขึ้นมาปุ๊บพอพอท่อนที่มันฮุกก็จะตีคอร์ดเล่นเงี้ยครับ
น่าสนใจมากถ้าอย่างนั้นเนี่ยพี่ขอเรียงใหม่อีกทีนะครับการอาจจะลองไปคิดชื่อคอนเสิร์ตของกันอีกทีก็ได้แต่ว่าเนื้อหาของคอนเสิร์ตกันเนี่ยมันคือ
ครับ ครับ
วาไรตี้ความหลากหลายเป็นการโชว์ความสามารถที่กันมีอยู่
ครับ
ในหลายๆทางนะครับ ลองดูนะครับว่าเปิดมาเนี่ย โชว์ร้องและเต้น ก็คือเพลงมากมายจากนั้นจะเรียงลองดูว่าก็น่าจะเป็นเพลงใหม่เลยรีบๆเอาเพลงใหม่มาให้คนดูฟังเลยแล้วกันดังนั้นจบมากมายปุ๊บแนะนำตัวแนะนำชื่อคอนเสิร์ต
ครับ
แล้วก็แนะนำเพลงต่อไปเลยว่าเป็นโอกาสดีให้เกียรติกับเพลงของตัวเองนี่คือเพลงแรกในชีวิตถูกไหมครับ
ครับ
พูดให้แบบคนรู้สึกว่า นี่คุณกำลังมีส่วนร่วมกับ ประสบการณ์คือแบบพวกคุณเป็นคนกลุ่มคนกลุ่มแรกที่จะได้ฟังเพลงนี้และกันดีใจมากมันเป็นเพลงแรกในชีวิตของกันอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
นะครับพูดและมูดประมาณอย่างนั้น งั้นถ้าพี่จะฝากก็คือตอนนี้คือเรื่องร้องพี่ไม่ค่อยห่วงพี่ฝากเรื่องกีตาร์ลองลองดูและเรื่องเต้นลองไปคิดดูต้องปรึกษากับพี่ตุ๊กตาดีๆนะครับ
กับเต้น ครับ ครับผม
เออนะครับถ้าอย่างนั้นโอเคตามนี้เอาตามนี้นะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
โอเค ครับ ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ในวันเสาร์นี้คุณจะได้พบกับการแข่งขันครั้งสุดท้ายในโจทย์มินิคอนเสิร์ตของกันและฤทธิ์แบบเต็มอิ่ม สามสิบ นาที และในวันอาทิตย์เตรียมมันกับคอนเสิร์ตของ แปด คนสุดท้าย จาก The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี หก พร้อมกับลุ้นระทึกไปกับการประกาศผลว่าใครจะได้เป็น The Star คนที่ หก ของเมืองไทย ซึ่งถ้าใครอยากเข้าชมการประกาศผลและคอนเสิร์ตในวันอาทิตย์ที่ สอง พฤษภาคมนี้ที่ Indoor Stadium หัวหมากแล้วแล้วก็รีบขอบัตรเข้าชมได้ครับทาง เอส เอ็ม เอส พิมพ์ตัว I แล้วส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดเก้าเก้า